Bet พันเลยแล้วกัน ไป โอ้ยดอกนี้ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ 789 ลาสเวกัส นะครับผมกับผมคนเดิมพี่คุยนะครับผม วันนี้พามาเล่นเกมแมวกันนะครับผมทุน 3,000 บาทนี่มียอดค้างเคยเล่นทิ้งไว้เป็นหมื่นดู วันนี้จะได้อีกไหมมาดูกัน อย่างไงแล้วพัดมาแล้วทิ้งวายไว้1ตัว ช่อง1คือคิวได้ไหมโอ้โหไม่ได้ มาครับ อุ้ยได้น้องแมวด้วยนะไป276มา เปลี่ยนเป็นสาลายโอ้โห360 96นะครับผม มาโอ้ยดูน้องแมว โอ้เข้าไปสลายช่องแรกได้ไหมพัดมาก่อนโอเคสลายช่องแรก ยังได้อยู่แล้วสลายช่องแรกได้ไหม เฮ้ย แล้วถ้าเป็นน้องแมวช่อง2ล่ะโอ้โห น้องแมวช่อง2ได้ไหมล่ะ โอ้ยวายมาแล้ววายมาแล้ว ดูครับดอกนี้ น้องแมวช่อง3สไลด์มาโอ้ยดูคอมโบนี้ครับโอ้ย เสียดายน้องแมวกับเจนะครับผมเสียดายมาก แต่ดอกนี้แรงๆเลยครับ big win ไปก่อน1ทีนะครับผมมารางวัลระดับ super mega นะครับ 6,423 นะครับผมมา ขอเพิ่ม bet เลยนะกัน นะครับเป็น bet 100นะ ทุนเริ่มมาแล้วเอาเลย อย่าไปรอครับทุนมาแล้วต้องหน่ำเลยครับต้องหน่ำเลยนะหน่ำแรงๆอย่าไปหยอกมันโอ้ยเอรอเต็มแผงเต็มกระดานโอ้ยแล้วเอจริงด้วยดู โอ้ยดอกนี้เอาอีกแล้วครับผม โอ้โห ทุน 3,000 ขึ้นหมื่นอย่างไวครับผมโอ้โห 3,200 bet 100ไปต่อนะครับผม ต่อไปยาวๆ คูณ2เข้าไปโอ้โห จะได้พัดนะครับผม มาคิวช่องแรกไหม ไม่มา มาคิวช่องแรกเจ โอ้ยเอช่อง1ไหมล่ะ เอช่อง1โอ้โหแล้ว scatter ขาดตัวเดียวครับผม เสียดายมาก คูณ4ยังไงครับ 1,740 แล้วโอ้โหดูดอกนี้ครับผม 1,300 แล้วพัดอุ้ยดูพัด อุ้ย 21,000 เชี่ย 24,640นะครับผมโอ้โห ผมขอเพิ่ม bet เป็น250นะ อุ้ย ตอนนี้เล่นตอน3 ทุ่มนะครับผม3 ทุ่มตรงเป๊ะๆเลยนะครับ มา น้องแมวเอาเรื่องมากเลยวันนี้ combo นี้ไป 1,300นะครับ อุ้ยดูดอกนี้ดิ ยังไงแล้วน้องแมวมาไหมอ่ะ เฮ้ยน้องแมวได้ combo ไปแล้วเหรออ๋อใช่ใช่ใช่ มา แซลมอนก็มาแล้วทิ้งวายไว้อย่างนี้ยังไงต่ออุ้ยเอเต็มแผงแมงดาอีก 5,000 แล้วโอ้โหดอกนี้ 72,000โอ้ย แล้วยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด ดูดิครับ 88,970โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก โอ้โหขอ bet พันเลยแล้วกันมันมาดีขนาดนี้ นะครับผม มาดีจัดนี่ยังไงแล้วพัดช่องหนึ่งมาไหม พัดโอ้โหสุดยอดมา ไม่มีคุณไม่เป็นไร combo ไปต่อเนื่องเลยแล้ว โอ้โหสาหร่ายช่องแรก bet พันเลยแล้วกันนะครับผม ขึ้นแสนแล้วต้อง bet พันแล้วจังหวะนี้ มา โอ้โหดูน้องแมว โบเข้าไป 8,000 อู้ดู คูณ10 50,000ครับผมโอ้โหแล้วทิ้งวายไว้ อีก 60,000ครับผม ดูครับ แล้วอีก 25,000 10ช่องแรกไหมล่ะ น้องแมวมาอีก คูณ4 22,000 10ช่องแรกโอ้โหแล้วมาจริง แล้วทิ้งวายไว้ combo นี้ ถึงล้านไหมถามจริง combo นี้ถึงล้านไหม สาหร่ายช่องแรก โอ้ยสาหร่ายช่องแรก โอ้ย273,400ครับผมโอ้ย เป็ดตันเลยแล้วกัน ไป โอ้ยดอกนี้ <laughs> เดี๋ยวดูยังไม่หยุดยังไม่หยุดมา มา มาเลยน้องแมวมาเลยมาเลย มาเลยมาให้สุดมาให้สุด สุดยอด โอ้ย คือ โอ้โห คอมโบไม่พักเลยครับผม แล้วแต่ละดอกโอ้โหแล้วเป็ด 2,000 นี่คือแบบ โอ้ยไออีกแล้วครับผม <coughs> ขอไปนะครับ โอ้ย ยังไงครับผม 314,000 นะครับผมโอ้ย สุดจริงมั้งแมววันเนี้ยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่แล้วครับไปแล้วนะจ้า <coughs> บ๊ายบายจ้าขออภัยนะครับ